สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้บ่าวซนก็มาเบิ่งมันนะครับ พี่น้อง หลังจากที่เฮาปลูกแล้วนะครับ ได้ 9 วันนะครับ 9 มื้อ 10 มื้อนะครับ เฮาจะมาเบิ่งว่ามันจะแตกรากดีบ่นะครับ นี่สำหรับมันในแปลงนี้นะครับ เป็นพันธุ์เหลืองตีนเต่านะครับ พี่น้อง ที่บ่าวซนปลูกไว้นะครับ ซึ่งปลูกได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆ นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 10 มื้อนะครับ 10 มื้อ ประมาณ 10 มื้อนะครับ เพราะว่าปลูกในช่วงประมาณวันที่ 24 25 นะครับ มีนาคมนะครับ ตอนนี้ก็จะได้อยู่ประมาณ 9 มื้อ 10 มื้อนะครับ ก็จะมาเบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใดนะครับ วิวัฒนาการของมันนะครับ แตกดีบ่นะครับ แตกรากดีบ่นะครับ กับสูตรที่ใช้แช่นะครับ พี่น้อง แช่ก่อนปลูกนะครับ คือสูตรหกพลังของบ่าวซนนะครับ ที่แช่ด้วยกะปินะครับ ผงชูรส น้ำปลานะครับ เครื่องดื่มชูกำลัง นมเปรี้ยวนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ พี่น้อง ในการใช้แช่ก่อนปลูกของบ่าวซนนะครับ มื้อนี้เฮาก็จะมาเบิ่งกันนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ สำหรับมันในแปลงนี้นะครับ ก่อนอื่นก็จะมาดูว่าความงอกนะครับ เป็นจั่งใดนะครับ ก็ตามบ่าวซนมานะครับ กับเทคนิคที่อยากแชร์ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ กับสูตรแช่ที่มีประสิทธิภาพดีขนาดใดนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ พี่น้อง กับการงอกนะครับ นี่ก็งอกดีนะครับ พี่น้อง ก็แตกแล้วนะครับ แตก นี่นะครับ มันเหลืองตีนเต่านะครับ แช่นี่ออกดีนะครับ พี่น้อง เกือบจะออกคู่ตานะครับ แต่สุดท้ายแล้วเฮาก็ต้องตัดถิ่มนะครับ ที่มันแตก ที่มันแตกจักซี่ จักซี่ จักซี่นะครับ ที่แตกหลายๆ สุดท้ายเฮาก็จะเอาไว้แค่สองต้นนะครับ พี่น้อง นี่แตกเกือบสู้ตายเลยนะครับ สำหรับการแช่ สูตรแช่ของบ่าวซนนะครับ นี่ลำเล็กๆ น้อยๆ ก็แตกนะครับ พี่น้อง ก็ถือว่างอกดีนะครับ อัตราการตายนั่น <laughs> หน่อยนะครับ พี่น้อง อัตราการงอกนั่นเกือบ 100% นะครับ แต่ก็อาจจะมีบางต้นนะครับ ที่บ่งอกนะครับ แต่ว่า 95% นะครับ พี่น้อง 95% ถือว่างอกดีนะครับ มาที่นี่เราจะมาเบิ่งรากของเขานะครับ พี่น้องว่าเป็นจั่งใดนะครับ มาเบิ่งนะครับ พี่น้องว่าจะงอกดีหรือบ่นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ งอกเกือบทุกตานะครับพี่น้อง เราจะมาเบิ่งรากของเขานะครับ ว่าเป็นจังใดนะครับ โอ้โห รากพี่น้อง นี่นะครับ รากแตกรอบเลยนะครับ นี่นะครับ รากยาวไวนะครับ นี่ งอกดี รากกระยาวนะครับ สำหรับ ในสูตรของการแช่นะครับ นี่แตกทุกตาอีหลีนะครับ พี่น้องนี่ สังเกตเบิ่งนะครับ นี่นะครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่นะครับ แตกทุกตานะครับ แต่ว่าพอมันโตขึ้นนะครับ เฮาก็จะ ตัดถิ่มนะครับ พี่น้องตัดถิ่มให้เหลือแค่สองนะครับ เพื่อจะได้เลี้ยงหัวนะครับ นี่นะครับ อุ้ยรากขาดนะครับ พี่น้อง ถอนขึ้นมารากขาดนะครับ นี่สุดยอดนะครับ พี่น้อง ต้นเดียวบ่พอนะครับ ที่จะพิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอามาดูอีกนะครับ มาเบิ่ง นี่นะครับ พี่น้อง โอ้สุดยอดนะครับ นี่ สำหรับการตัดกับประมาณนี่นะครับ20 เซนนะครับ พี่น้อง แตกดีนะครับ ตัดด้วยเลื่อยยนต์นะครับ งอกนี่สุดยอดเลยนะครับ พี่น้องนี่ นะครับ งอกแตกดีนะครับ ก็ถือว่า งอกดีอีหลีนะครับ ในสูตรนี้นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ รากยาวพี่น้อง ยาวไวนะครับนี่ สำหรับใน สูตรการแช่นี่นะครับ ก็ถือว่าประสิทธิภาพนะครับ พี่น้องประสิทธิภาพ ในการใช้สูตรการแช่ของบ่าวซนนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลที่ดีนะครับ ประสิทธิภาพดีอีหลีนะครับ พี่น้อง ใช้ได้นะครับสำหรับ ท่านที่ จะเริ่มปลูกนะครับ มือใหม่นะครับ ถ้าหากจะ ใช้ก็ใช้ได้เลยนะครับ แช่ก่อนปลูกนะครับบ่มก็ได้บ่บ่มก็ได้นะครับ ของบ่าวซนนี่บ่ได้บ่มนะครับ แช่30 นาทีนะครับ เอาขึ้นแล้วมาเสียบเลยนะครับ ดังนั้นยอดจึงแตก ซ่ากว่ารากนะครับรากจะยาวนะครับ ถ้าหากเขาเสียบเลยนะครับ ยอดจะแตกซ่ากว่ารากนะครับรากจะแตกก่อนนะครับ4 ถึง 5 มื้อนั่นจะเริ่มมีรากแตกแล้วนะครับ ในสูตรแช่นี่นะครับ แช่ด้วยกะปินะครับ2 ช้อนนะครับผงชูรส3 ช้อนน้ำปลา4 ช้อน เครื่องดื่มชูกำลัง1 ขวดนะครับ นมเปรี้ยว1 ขวด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง100 ซีซีนะครับ แช่และปลูก ถือว่าดีรากดีนะครับ รากออกดีงอกดีนะครับงอกทุกตานะครับพี่น้องนี่คือแปลงนี่คือเหลืองตีเตาของบ่าวซนนะครับที่ปลูกไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวซนนำนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวซนนำนะครับ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ